สวัสดีค่ะ พบกับรายการนันทนาการสู้ภัยโควิด คูณ สาม Recreation Party Game ชมวิวสุดารัตน์เขมานะคะ วันนี้นะคะวิวก็มีกิจกรรมดีๆเกมสนุกๆมาให้ทุกคนเล่นอีกเช่นเคยนะคะ วิวไม่ได้มาคนเดียวค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ แบ่งออกเป็นสองทีมเรียบร้อยแล้วนะคะ บอยแบนด์ทั้งสองทีมเนี้ยบอกเลยว่าหล่อ มากๆทีมแรกค่ะ เชิญแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท็อปครับ
สวัสดีครับหนึ่งครับ
ทีมที่สองเชิญค่ะ
สวัสดีครับนนท์ครับ
สวัสดีครับพอยครับ
โอ้โหขอต้อนรับทั้งสองทีมด้วยนะคะ
เย้
เฮ้ย
ตื่นเต้น
เนาะกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ มีชื่อกิจกรรมว่าเกมทายซิฉันคือใคร
ว้า
ว้าว
ว
ก่อนอื่นต้องถามก่อนทั้งสองทีมเคยดูการ์ตูนไหมคะ
เคยครับ
เคยดูครับ
มีการ์ตูนแบบตัวโปรดที่เราแบบชื่นชอบไหมอ่ะขอทีมที่หนึ่งก่อนนะมา
อืมของผมเป็นชินจังครับ
ชินจังชินจังจอมแก่น
ใช่น่ารักเชียว ใช่ครับ
อ๋อ ของพี่ท็อปล่ะคะ
เออชอบการ์ตูนกีฬาครับก็จะกัปตันซึบาสะ
โอ
โอ้
ย้
ยอะค่ะทางด้านนี้ค่ะ
ผมนี่สายโชเนนการ์ตูนลูกผู้ชาย
อือ
อ่า
มังกี้ดีลูฟี่
อุ้ย
นี่เป็นไง
เฮ้ยคุณคุ้นลูฟี่กัปตันโจรสลัดอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่
ใช่
อ๋อ
หมวกฟาง
หมวกฟางกัปตันหมวกฟาง
อ่า
ของน้องพลอยค่ะ
ของผมจะเป็นสายแบบสืบคดีครับ
อุ้ยสืบคดี
อืม
ยอดนักสืบโคนัน
อ่า
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นใช่ไหม
เดียว ถูกต้องเออ
โอ้โห นี่เป็นเด็กผู้หญิงแบบนี้นะคะสมัยเด็กๆนี่คุณพ่อคุณแม่ซื้อแบบตุ๊กตาบาร์บี้มาให้เลย
ครับ อ่า
อ่าเป็นสายแบบเจ้าหญิง
หวานแหวว
อ๋อโตมาอยากเป็นเจ้าหญิงแบบสวมมงกุฎอะไรอย่างนี้
แบบว่าหวานหวาน
หวานๆเลยค่ะ
หวานหวานนุ้ย
อะไรอย่างนี้เนาะแบบมีเวทมนต์
เวทมนต์
ว้า
magical
ว
สิบสองแบบเจ้าหญิงเรืองระบำ
อ่ะถูกต้องดูประมาณนั้นอ่ะเชื่อว่าน้องผู้หญิงหลายคนเนี่ยน่าจะแบบเป็นเหมือนพี่วิวแล้วก็น้องผู้ชายอาจจะแบบเป็นเหมือนทั้งสองทีมด้วยที่ชื่นชอบการ์ตูนแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
มาที่เกมของเราเลยนะคะ ก็ไม่พ้นตัวการ์ตูนค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าตัวการ์ตูนนี้เราจะ
อืม
เอามาให้เป็นเงา
อ้าว
อ๋
โอ้โห
อ่า
โอ้
อ
อารมณ์แบบตัวร้ายในโคนัน
อ๋อ
ใช่มืดมืด
เป็นสีดำๆเงาดำๆเนาะ แล้วก็ให้ทั้งสองทีมเนี่ยทายว่าเป็นเงาของตัวการ์ตูนอะไร
ได้เลยครับ
ง่าย
ได้เลยครับ
จัดไป
มาก บอกเลยว่าง่ายมากถ้าเป็นสายการ์ตูนเนี่ยก็คือตอบต้องตอบให้ได้เนาะ
จัดมาฮะ
อือหือ
มากติกาในการแข่งขันนะคะ ถ้าใครสามารถตอบได้ให้ยกมือ
อ่
อืมต้องย
เนาะจะมีทีม
า
กมือนะครับ
งานช่วยดูนะคะ โอเคไหมเอ่ย
โอเค
โอเคครับ
อ่า
จัดมา
มาค่ะ เริ่มกันที่ข้อแรกค่ะ โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โห
ใครตอบได้ยกมือค่ะ
กลมมาเลย
มาถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
อย่างนี้ เฮ้ย
อุ้ยทีมงานได้ไหมคะ น้องหนึ่งค่ะ น้องหนึ่งค่ะ
ครับ ผมขอตอบว่า
อืม
ตอบว่า
ว่า
โดราเอมอน
โดราเอมอน โดราเอมอนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ ย
สุดยอดมากเฮ้ยทีมนี้ต้องตามให้ทันนะคุณนะ
อืม
นิดเดียวเท่านั้น
อันนี้เดียวแบบแค่แบบจังหวะยกมือนะคะ
อ่
ดูท่าก่อนดู
มาค่ะข้อ
า
ท่าก่อน
ต่อไปกันเลยค่ะอุ้ยตัวนี้ง่ายมากค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้ง่ายมากค่ะ
โอ้โห
เขาคือใคร
เอามือจับติ่งหูค่ะ จับติ่งหูทีมงานช่วยกันดูด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองยกมือพี่ท็อปค่ะ
เฮ้ย
อืม ทำไมไม่ทัน
คนเนี้ยเขาเป็นกะลาสีเรือ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวการ์ตูนอะไรที่เป็นกะลาสีเรือนะ
โซโลโรนันโซโล
เขาชอบทานผักโขมอยู่เลย
โอ้โหเขาคือตัวละครตัวการ์ตูนอะไรคะ
อืม
ป๊อปอายครับผม
ป๊อปอาย ป๊อปอายเป็นคำ
ใช่เหรอ
ใช่หรือเปล่า
ตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
เห็นไหมคะในในมือเขาจะมีกระป๋องผักโขมใช่ไหม
ใช
อ่า
แต่ส่รุปผักโขมอบชีสปะ
ไม่โอ้โห
ไม่อกไม่อกไม่อก
ไม่อบไม่อบอืม
สองข้อแล้วไม่ได้แล้ว
เฮ้ย คุณต้องแบบว่า
เฮ้ยช่วยกันทำมาหากิน
ต้องเอาหน่อย
รีบรีบยกมือ
ต้องเอาหน่อย
ต้อง
ต้อง
ขอแบบ
ไวกว่านี้
เอาหน่อย
ว่องไวกว่านี้
คุณ
เพราะทีมนี้เขาแบบถ้าอีกข้อเดี๋ยวเขาชนะเลยนะ
ไม่ช่วยกันช่วยกันทำมาหากินนะ
อืม
อ่า
ได้ได้เอามาเอามา
เอามาข้อนี้
โอเคนะ โอเคนะขอดูพลังทีมก่อน
เอามา
ขอดูพลังทีมค่ะทีมที่หนึ่งค่ะ
ได้พี่
หนึ่งสองสาม
เอ้ย หืมหูแทบแตก
น่ากลัวเหมือนกันเนาะ <laughs> มาค่ะ ทีมที่สองค่ะ
เฮ้ย
หนัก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 
โอ้โห เล่นใหญ่มาก ต้องตอบให้ได้แล้วนะ
อ๋อ
มาข้อต่อไปค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
โห
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
น้องพลอยค่ะ
อืม
สุดยอดจัดเลยพี่ชาย
ช้าไป
ตัวตัวละครนี้คืออะไรคะ
คือมังกี้ดีลูฟี่ครับ
มังกี้ดีลูฟี่
โอ้ย
หมัดยางยืดครับ
ตัว
อืม
ผม
แล้วมาดูเฉลยค่ะคำตอบคือมังกี้ดีลูฟี่ค่ะ
เอาหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นตัวละครที่น้องนนท์ชอบ
ใช่แล้วครับ
นี
สุดยอด่มาก ดีแล้วที่ตอบถูก ถ้าตอบแบบ
ถ้าตอบผิดนี่แย่เลย
ไม่ถูก เสียชื่อเลยนะ
เสีย
เสีย
ฮะ
ฟอร์มเลย
เลยเสียจริง
เสียเลยนะ
จริงสิพี่
มา เฮ้ย คุณอีกแต้มเดียวคุณจะเสมอ
ยังไง ผมบอกแล้วมาช้าแต่มานะ
เฮ้ย
อ่า
อืม
มามาข้อต่อไปได้เลยค่ะ เฮ้
อืม
เฮ้ย
ย
เขาชื่ออะไร
อืม เขาชื่ออะไร
โอ
เขาชื่ออะไร
้ เดี๋ยวเอาสโลแกนเข้ามาด้วยเลยคนนี้
โอ้ย จริงเปล่า
อืม
มา
Toy Story
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยมีการไหว้แล้วเดี๋ยวเขาก็แย่งคำตอบหรอก
เนี่ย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 
มีอยู่แล้ว
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พื้นชั้น
ไม่ต้องพูด
อะค่ะ เอามือจับติ่งหูค่ะ จับติ่งหูค่ะ ถ้าพอแล้วหนึ่งสองยกมือ
เฮ้ย
น้องหนึ่งค่ะ
เฮ้ย
ไป
น้องหนึ่งค่ะคำ
ไม่ทัน
เอา
ตอบในข้อนี้คืออะไรคะ
คนนี้ก็คือพี่ท็อปตอบ
วัด
<laughs> คุณโยนให้กันอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่
ผมรู้ผมรู้แล้วว่าคุณคิดอะไรอยู่อะ
อ่ะ ตัวละครเนี้ยมาจาก Toy Story
Toy Story ค่ะ
เป็นนายอำเภอครับ
เป็นนายอำเภอ
เป็นนายอำเภอ
ชื่อวูดดี้
ถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่าเฉลยค่ะ วูดดี้นั่นเองค่ะจาก Toy Story นะคะ
อ๋อ
โอ
เฮ้ย
้
คุณ เขานำแล้ว
เขาแค่ยกมือเร็วกว่า
ไม่เป็นไรยังมีอีกมา
อีกสักตั้ง
มาเลยค่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ง่ายมากมาก
easy มากๆเลย
มาถ้าพร้อมแล้วมือจับติ่งหูนะคะ
เอาเลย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 
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
โอ้โหชัดเจนชัดเจนเลยอันนี้ชัดเจน
เฮ้ย
จำหน้าชัดเจน
ด้านนี้ค่ะ
อ่า สกูบี้ดูครับ
สกูบี้
ใช่
เป็น
ดู
ป่ะ
หมา
ใช่ป่ะ
ใช่
มาค่ะเฉลยค่ะเฉลยคือสกูบี้ดู
โอ้เอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ย
สุดยอดมาก
อันนี้ข้อเดียวข้อเดียว
เออ
มา
มา
ต่อไปค่ะ
อื้อหื
โอ้โ
โห
เรียกว่าเป็นข้อ
ห
อ
ตัดสินไหม
อืม
สารพัดของกุ๊กกิ๊ก
เป็นข้อตัดสินเป็นข้อตัดสินแล้วนะ
ข้อตัดสินเลยเหรอ
ตัดสิน
ตัดสินเลย
อ่าได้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 
ตัดสินเลยเหรอได้
ครับ
มาค่ะหนึ่ง สอง ยกมือค่ะ
อืม
น้องหนึ่งค่ะ
โอ้โห
อืม
เลยทำให้
น้องหนึ่งค่ะ
ได้ฮะ
ผิดหวังจริง
อืม
คำตอบก็คือ
น้องหนึ่งต้องตอบแล้วนะคะ
ครับผม Power Puff Girl
เฮ้ย
Powerpuff Girl และคำตอบนะคะคือ Powerpuff
เฮ
เย
Girl
้
้
ย
และผู้ชนะของเรานะคะคือทีมที่หนึ่งค่ะพี่ท็อปกับน้องหนึ่งค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าแบบเราดูการ์ตูนเยอะเหมือนกันนะแล้วก็น้องๆหนูๆทางบ้านนะคะที่แบบชื่นชอบตัวการ์ตูนเนาะก็ลองบอกว่าอุ้ยลองเอามาเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ดูบ้างนะว่าแบบว่าการดูการ์ตูนเนี่ยก็ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะแต่แค่ให้ดูเป็นเวลานะคะแล้วก็แบ่งเวลาให้ถูกต้องเหมาะสมเท่านั้นเองนะคะจะได้เสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆของน้องๆด้วยเนาะสุดท้ายนะคะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง Recreation DPE Channel ด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับกิจกรรมดีๆจากกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากับพวกเราในคลิปต่อไปได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งห้าคนนะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบ
บ๊ายบาย
บายสวัสดี
าย
บ๊ายบาย
ผมก็ผมอะ
เคยดูนี่ไหมแม่มดน้อยโดเรมี
เรื่องอะไร อุ้ยเคย
อุ้ยเคย
เออเซเลอร์มูนดวง
แหม
เฮ้ย
เคย
จันทร์
เคย
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์